สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาชมรถไฮไลท์อีกหนึ่งบูธนะครับ ในงาน Motor Expo 2022 นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าบูธนี้เนี่ยเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับสาวก Honda พลาดไม่ได้จริงๆ เพราะ Honda นะครับเซอร์ไพรส์นะครับ โดยจัดแสดง Honda SUV e:Prototype นะครับรถต้นแบบนะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ Honda Civic Type R นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสายพันธุ์ Type R เนี่ยโหตั้งแต่ยุค 90 แล้วนะ ถ้าใครขับ Type R นี่ถือว่าเทพจริงๆนะ แล้วก็ที่สุดแห่งยนตกรรมความสปอร์ตนะครับ พร้อมกับยนตกรรม eHEV และ Turbo ในหลากหลายรุ่นนะครับ มอบข้อเสนอพิเศษนะครับสำหรับ City Series คนงงว่า City Series คืออะไร City ในรูปแบบของรุ่นต่างๆ นั่นเองนะครับ เพราะเขาเป็นซีรีส์เลยนะ แล้วก็ในงานนี้เนี่ยแล้วก็ในโชว์รูม Honda ทั่วประเทศเลยนะครับ พร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะนะครับ Honda Sensing นั่นเองในทุกรุ่นย่อยนะครับ ครอบคลุมถึง 4 segment นะ ทั้งในกลุ่ม City Car นะครับ ไม่ว่าจะเป็น City eHEV นะครับ City Hatchback นะครับ กลุ่ม Compact Car นะครับ ได้แก่ Civic eHEV ใหม่นะครับ กลุ่ม SUV นะครับ ได้แก่ HRV นะครับ รวมถึงกลุ่ม D segment นะครับ ได้แก่ Accord นะครับ eHEV นะครับ แล้วก็ Line Up ยนตกรรมเทอร์โบนะครับ ได้แก่ City นะครับ City Hatchback นะครับ แล้วก็ตระกูล Civic นะครับ แล้วก็ Accord ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นยนตกรรม SUV นะครับ อย่าง BRV ใหม่ นะที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเนี่ยก็มาชนโฉมกันนะครับ แล้วไปถือว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ยังมีพี่ใหญ่อย่าง CRV นะครับ พร้อมด้วยแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีนะครับ Honda ดีลได้ใจ ใช่ทุกโปรนะครับ ให้ลูกค้าเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda ได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม City Car ยอดนิยมนะครับ City Series เริ่มดอกเบี้ยที่ 0.99% ผมบอกได้เลยนะ ดอกเบี้ย 0.99% เนี่ยไม่ค่อยมีได้เห็นนะครับสำหรับ Honda นะครับ พร้อมบัตรฟรีน้ำมันมูลค่ากว่า 5,000 บาทนะครับ ที่บูธ Honda นะครับในงานนะครับ แล้วก็รับข้อเสนอพิเศษเดียวกันนี้สำหรับรถทุกๆ รุ่นที่จองที่โชว์รูมนะครับ เดี๋ยวบางคนบอกเอ๊ะฉันไม่ได้อยู่กรุงเทพเนี่ยฉันต้องมาในงานมา Motor Expo ก็ไปที่โชว์รูม Honda ได้ทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้จนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจจริงๆนะครับเรามาดู Honda SUV คันนี้นะครับ เป็น eHEV Prototype เนี่ยเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า 100% ที่มาจัดแสดงเนี่ยเขาต้องบอกว่าแสดงเจตนารมณ์ในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการสนับสนุนการลดการใช้พลังงานนั่นเอง ก็จะให้เห็นว่า Honda เนี่ยมาเต็มนะครับ นอกจากเอาตัว eHEV มาแล้วเนี่ย อนาคตเนี่ยรถไฟฟ้ามาแน่ อย่าง Honda Civic Type R ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นยนตกรรมในกลุ่ม Full Hybrid นะครับ eHEV และก็กลุ่ม Turbo มาพร้อมกันหลากหลายนะครับ ก็ต้องบอกกันเลยว่าน่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับบูธ Honda นะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทาง Honda ก็มีรถให้มาทดสอบด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่ลงทะเบียนนะครับในการทดสอบนะครับทดลองขับนะครับ ก็จะได้รับบัตรของขวัญโลตัสมูลค่า 200 บาทด้วยนะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปดูใน www.honda.co.th นะครับ /TESTDRIVE นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาจนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ นี่ก็เป็นรถที่น่าสนใจของทางบูธของ Honda นะครับ สาวก Honda พลาดไม่ได้ในงาน Motor Expo 2022 ครั้งนี้ครับ